Social Today วันนี้ครับส้มเขาบอกว่าเป็นเรื่องของอะไรเอ่ย
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเทนนิสนั่นเองตอนนี้
อ่าเขาบอกว่า Exclusive เลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ไม่มีใครจะฮอตไปกว่าน้องเทนนิสในเวลานี้แล้วนะคะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ ไปชมกันดีกว่า
ก็ผมรุ่นใหญ่ครับไม่อยากจะหลบพี่หลบไปได้นะยังเฟี้ยวเลยก็ผมรุ่นใหญ่ครับที่ยกสยบที่อยากสลบครับพี่ จบดิ อยากสลบครับพี่ ชี้เลยก็ผมรุ่นใหญ่ครับไม่
เออ
อ่ะ
อยากสลบพี่หลบไป
เออ
เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งใช่ไหม
ได้นะ
เออ
ของน้องนะคะ
อ่ะมันเป็นมุม relax เนอะเออน่ารักน่ารักดีเออ
เออ อยากเต้นตามหรือเปล่า
นะแต่ว่าถ้าเป็นเรามาเต้นอย่างนี้คงจะไม่ไหวนะเออบางทีไขข้งไขข้อมันก็ไม่ได้แล้วอะนะเออน่ารักน่ารักดีเอามาฝากปิดท้ายเป็นมุมหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนักเท่าไหร่เนาะ
ไม่ไม่ได้นะ <laughs> ค่ะ อืม
<sighs>
ค่ะคืออยากเต้นตามนะแต่ว่าอาจจะเต้นได้ไม่เท่าน้องแล้วก็
ไม่ได้ตอนนี้เต้นไม่ได้แล้วเออพื้นที่มันจำกัดจริงๆนะเออ
ก็ก็ไม่ได้จริงๆค่ะ